นายอดิเทพ กมลเวชช์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักการ โดยใช้หลักทางศาสนาขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม จังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม พระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ นายสนั่น ล้ำประเสริฐ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปทุมธานี ศาสตราจารย์ประสิทธิ์ หาดแก้ว ศิษยาภิบาลคริสตจักรสัมพันธ์คลองหลวง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมบัวหลวง ศาลากลางจังหวัดปทุมธานีค่ะ ทั้งนี้เนื่องด้วยกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน โดยยึดหลักศาสนา และนำมาปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต เพื่อสร้างวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกัน ด้วยความปรองดองสมานฉันท์ ซึ่งจะก่อให้เกิดสันติสุขในหมู่บ้าน ชุมชน และมีเป้าหมายการดำเนินงานโครงการ เพื่อให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ ลดปัญหาความขัดแย้ง สร้างความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทำให้สังคมสงบ ร่มเย็น และมีความสุขยั่งยืนทั่วประเทศ ในโอกาสนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม พระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ นายสนั่น ล้ำประเสริฐ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปทุมธานี ศาสตราจารย์ประสิทธิ์ หาดแก้ว และศิษยาภิบาล คริสตจักรสัมพันธ์คลองหลวง ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง ตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางศาสนา ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม จังหวัดปทุมธานี เพื่อร่วมกันบูรณาการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์โครงการในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีต่อไปค่ะ